รีวิวไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK บอกเลยว่าเกินคุ้ม feel เหมือนได้ส่วนลดค่าตั๋ว จบไปแล้วจ้าสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในช่วงหนึ่งของงานมี Blink หรือแฟนคลับของสี่สาวได้โปรยเงินดอลลาร์ ในช่วงที่มีคอนเสิร์ตจนเป็นที่ฮือฮาโดยบัญชีผู้ใช้ TikTok ที่ใช้ชื่อ แอท เค้กห้า ได้ออกมาโพสต์แชร์คลิปพร้อมเผยว่าคนอื่นดูคอนส่วนเรานั้น ซึ่งจากในคลิปจะเห็นว่าเจ้าของคลิปนั้นเก็บเงินที่โปรยได้มาหลายใบเลย ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะเป็นเงินแบงก์ดอลลาร์และเก็บมาได้ประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์ เจ้าของคลิปยังได้บอกว่าที่เก็บมานั้นแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และเป็นแบงค์ที่มีตราปั๊มซึ่งก็คือว่าคุ้มมากจริงๆไปคอนแถมยังได้เงินเป็นที่ระลึกกลับบ้านด้วย